กว่าโอเคครับคุณผู้ชมเกาะแตก106หัวแตกไปดิโอ้โห300กว่าคุณผู้ชมเจาะหมวกแตกคุณผู้ชม นัดเดียวแตกคุณผู้ชมถ้ายิงหัวนี่คือแบบว่า
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามา2กิจกรรมด้วยกันก็ผมน่าจะทำรวมเป็นกิจกรรมเดียวคุณผู้ชมครับก็คือเป็นกิจกรรมหรือแยกดีวะ แยกดีกว่าคุณผู้ชมครับเพราะว่า เปิดได้รายวันจะได้ไปรีวิวปืนก่อนเพราะเป็นกิจกรรมปืนก่อนแล้วกันนะส่วนอีกกิจกรรมนึงผมไปลงตอนเช้าคุณผู้ชมถามว่าทำไมถึงแยกเพราะว่าเผื่อคนไม่สนใจกิจกรรมนี้จะได้ไปดูอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็ กิจกรรมที่ผมจะมาแนะนำตอนนี้เลยก็คือเป็นคา98ตัวใหม่นะผู้ชมเจาะเกราะค่อนข้างที่จะโอเคก็ไปดูกันเลย ก็นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ผู้ชมก็คือเป็นตู้สุ่มผู้ชมตู้ปืนใหม่นั่นเองอันนี้เป็นตู้กิจกรรมที่ว่ามาผู้ชมกิจกรรมหมุน9ทีซึ่งผมยังไม่ทำนะโยมทำตอนเช้าใครอยากดูกิจกรรมนี้ก็รอดูคลิปถัดไปนะผู้ชมดูกิจกรรมนี้ก่อนก็คือคา98ผู้ชมครับสำหรับคาตัวนี้ stat โคตรดีผู้ชมครับเจาะเกราะ2ระยะ1ชมลดความเร็วในการเคลื่อนที่ซึ่งความเร็วในการเคลื่อนที่ไม่ค่อยใช้อยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือมันสวยมากคุณผู้ชม เป็นคาที่แบบว่ามีไฟลุกตลอดทั้งกระบอกนะผู้ชมครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีไซน์ได้สวยเป็นไงโอ้โห รูปทรงการถือผู้ชมคือแบบว่าและที่สำคัญ skill การเจาะเกราะ2นี่คือแบบว่า ถ้ายิงศัตรูที่มีเกราะคือแน่นอนว่าถ้าจับคามาส่วนใหญ่เราจะยิงคนมีเกราะอยู่แล้วล่ะคนไม่มีเกราะไม่ค่อยได้ยิงคุณผู้ชมครับแล้วคามันจะมีแบบว่าถ้ามี scope อ่ะ มันจะล็อกเป้าเพราะฉะนั้นคือเพิ่มความโหดของคาให้กับมาอีกครั้งแถมมีระยะด้วยชมปกติคายิงระยะไกลไม่ค่อยแรงใช่ไหมพอบวกระยะมาปุ๊บทำให้แบบว่าสามารถยิงระยะไกลได้แรงขึ้นโอ้บอกเลยว่าสุดยอดมากคุณผู้ชมครับสำหรับคากระบอกนี้เป็นอะไรที่แบบว่า สุดจัดมากคุณผู้ชมน่ามีไว้ครอบครองมากและที่สำคัญในตู้นี้นอกจากคาแล้วก็ยังมีปืนอื่นคุณผู้ชมอย่างเช่น M79 บวก damage แต่ไม่บวก magazine เพื่อ <laughs> แล้วก็มีโอ้โหคุณผู้ชมนี่ skin ระเบิดที่อยากได้คือ skin ระเบิดคุณผู้ชมดูนี่เป็น skin ระเบิดที่ผมยังไม่มีคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้ เหมือนจะเก่ามากผมยังไม่มีนะอันนี้คือแบบ เฮ้ยมี skin ระเบิดเก่าด้วยคุณผู้ชมครับ skin ระเบิดที่ผมยังไม่มีนะซึ่งในตู้นี้ก็มีหลายอย่างคุณผู้ชมมีปืนแบบว่าถาวรหลายบอกหลายก็บอกมากคุณผู้ชมครับแต่ว่าหลักๆผมสนใจ skin ระเบิด2อันนี้มาก เพราะเป็น skin อันเนี้ย skin เก่าที่ผม ยังไม่มีเพราะตอนนั้นผมไม่ได้เพราะว่าผมไม่ทันกิจกรรมคุณผู้ชมคือแบบว่า มันเป็น skin ระเบิดของช่วงฤดูหิมะแรกคุณผู้ชมก็คือช่วงที่แบบว่าผมเข้าเล่นใหม่ๆเลยที่ Free Fire มีฤดูหิมะเข้ามาแล้วผม คือผมไม่รู้เรื่องกิจกรรมผมก็เลยไม่ได้คุณผู้ชมสำหรับระเบิดตัวนี้นะซึ่งเป็นระเบิดที่ อยากได้คุณผู้ชมผมอยากได้มากเลยคือเป็นระเบิดตัวแรกคุณผู้ชมเก่าๆเลย ก็ค่อนข้างจะเก่าคุณผู้ชมครับก็เราก็จะมาลองสุ่มดูคุณผู้ชมครับผมมีตั๋วอยู่10ใบก็จัด10ใบไปก่อน1ครั้งเลยแล้วกัน จัดไปคุณผู้ชมครับจังหวะที่กล่องทองออกมาอย่างนี้ เสียวจังกล่องทองส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีสุดยอดนะ อ้าวมีรายวันมาท่านผู้ชมผมวันเฮ้ยผมลืมเปิดเสียงวะเนี่ยอ้าวเดี๋ยว กล่องทอง กะแล้วท่านผู้ชมครับถ้ากล่องทองออกมาคือเป็น AW คือแบบ ใจจริงผมก็อยากให้เขาเปลี่ยนนะกล่องทองเป็น AW คือเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากจริง คือแบบเฮ้ยว่าแต่ทำไมกล่องปืนไม่เห็นมีนี่แหละปกติ ถ้าเป็นกล่องไม่ใช่ว่ากล่องปืนมันจะมีกล่องข้างเหมือนพวกตู้โกตู้อะไรเหรอคุณผู้ชม ปกติมีไม่ใช่เหรอกล่องปืนกล่องอะไรเงี้ย คือว่าพอสุ่มมาแล้วก็จะมีข้างๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชม10กล่องคุณผู้ชมครับไม่ได้อะไรไม่ได้ระเบิดด้วยคือแบบ ที่สำคัญคือได้เป็นแบบ
ไม่ได้เปิดกล้อง
ได้เป็นกล่อง คุณผู้ชมครับกล่องทองมารอบนึงคุณผู้ชมครับแต่ว่า คือแบบ ไม่ได้ตัวนี้ถาวรคุณผู้ชมคือแบบว่ากล่องทองแบบเป็นออกมาคือต้องบอกก่อนว่ากล่องทองจะออกมาเป็นของสีเหลืองคุณผู้ชมครับก็คือของสีเหลืองก็จะมีเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะมีตัวนี้ด้วยก็ได้แล้วก็จะมีนี่ AW คุณผู้ชมซึ่ง AW ผมมีแล้วจริงๆไม่ควร drop ออกมาเลย <laughs> เป็นของที่มีแล้วอ่ะคือแบบไม่น่า drop ออกมาเท่าไหร่แต่ผมก็ได้คามาคุณผู้ชมครับก็จะไปลองให้ดูคุณผู้ชมว่ามันดีแค่ไหน แต่บอกเลยว่าคาตัวนี้น่าจะดีมากคุณผู้ชมครับก็ อันนี้อะไรเนี่ยลูกซองเหรอได้ลูกซองมาไม่ใช้คุณผู้ชม ไหนเอ่ยคา อันนี้1วันใช้ไปก่อนคุณผู้ชม ช่วงนี้เก็บแรงอยู่ นี่คุณผู้ชมครับปกติผมจะใช้ตัวนี้อยู่แล้วคือเป็นตัวที่บวก damage 2ชมส่วนตัวนี้ตัวที่ผมได้มาใหม่จะเป็นตัวที่ระยะ1บวกเจาะเกราะ2ชมก็ค่อนข้างจะดีกว่าแน่นอนสวมใส่ไปเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็อันนี้มีกระบอกเดียวโอเค ก็จะเป็นตัวคาคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะไปลอง test ให้ดูคุณผู้ชมว่ามันดีแค่ไงคุณผู้ชมขอเข้าโซนฟรีตายแล้วกันเนอะ ไปดูคาดีกว่าคุณผู้ชมครับส่วนกิจกรรมนั้นก็เดี๋ยวผมไปทำแยกอีกทีหนึ่งโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนเข้าโซนฟรีตาย เดี๋ยวโซนฟรีตายมันต้องจับเวลาด้วยคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจ มันมีนับเวลาด้วยเหรอโซนฟรีตายปกติเราเข้าไปเราไม่ได้เข้าไปสู้กับใครนี่ โอเคคุณผู้ชมครับก็ เมื่อเข้ามาแล้วก็เข้าไปดูปืนคุณผู้ชมครับนี่ ไม่ได้เข้านานแล้วนะโซนฟรีตายเนี่ยคือแบบว่า ไม่ได้เข้านานเลยคุณผู้ชมเฮ้ยทำไมมีคาสองแบบคุณผู้ชม AW ก็มีสองแบบคืออะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่เข้าใจผมไม่เคยเข้านะ ผมขอหยิบดูสองกระบอกกันผู้ชมมีคา Z กับคานี่มันหนึ่งคนมันต่างอะไรยังไงอ๋อมีคาที่มีของแต่งกับคาที่ไม่มีของแต่งคุณผู้ชมครับก็คือแบบว่า ก็เลยว่ามีความต่างตรงนี้นิดนึง อันที่มีของแต่งทิ้งไปก่อน ถ้ามีของแต่งน่าจะเป็นอันที่เป็น Z คุณผู้ชมครับคือมีของแต่งแน่ๆใช่คุณผู้ชมครับมีของแต่งแล้วก็ คานี่จะเป็นอาวุธที่สามารถใส่ได้แค่เก็บเสียงไม่ก็ปากสามผู้ชมจะใส่ได้แค่2อย่าง โอเคคุณผู้ชมเราก็จะมา test กันคุณผู้ชมครับว่า ผมมีคา damage นะเดี๋ยวผมจะ test ทีละอย่างคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมา test ที่คานี้ก่อนแล้วกันว่าโอเคไหมคุณผู้ชมครับก็อย่างแรกเลย test แบบว่าระยะกลางๆคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ ยิงเข้าตัวแบบไม่มีเกราะคุณผู้ชม นัดละ176คุณผู้ชม ระยะหวังผล นัด176คุณผู้ชมครับประมาณนั้น ถ้ายิงหัว นัดละ462เฮ้ยยิงหัวไม่มีก่อนนัดละ462คุณผู้ชม เฮ้ยแรงอยู่นะเนี่ย แล้วก็เราจะมาลองระยะคุณผู้ชมครับถ้าเป็นระยะไกลล่ะ เมื่อกี้ยิงระยะกลางๆคุณผู้ชมมัน176ถ้ายิงระยะไกลมันบอกว่าบวกระยะมันต้องแบบว่าสักนิดนึง176เหมือนเดิมคุณผู้ชม damage ไม่ตกนะ แล้วก็ถ้ายิงหัว462เหมือนเดิมคุณผู้ชม damage ไม่ตกหรือว่ามันใกล้อยู่ ต้องแค่ไหนถึงจะไกล176เหมือนเดิมโอเคคุณผู้ชมครับก็ ความแรงก็แรงอยู่นะถ้าถามผมว่าแรงไหมก็บอกเลยว่าแรงคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยว ไปลอง test โซนฟรีตายแป๊บนึง คือแบบว่าเกิดอาการเซียนคุณผู้ชมเขาอยากไปลองแกล้งคนในโซนฟรีตายดู ผมจะมีเกาะไหมเนี่ย แป๊บนึงคุณผู้ชมขอเอาตัวสับไปก่อนเดี๋ยวจะไป test damage ให้ดูคุณผู้ชมว่ายิงคนได้ดีไหมคุณผู้ชมเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนอาวุธด่วน โอเคแล้วก็ ขออนุญาตตั้งคามหนึ่งคุณผู้ชม ปกติถ้ายิง snipe ผมจะ ใช้ปุ่มนี้ยิงคุณผู้ชมเพราะว่าบางทีผมต้องแบบว่า สับคุณผู้ชมคือแบบว่าถ้าเกิดไม่ใช้ปุ่มนี้ผมจะสับไม่ได้ มีคนยิงหัวกันอยู่หรือเปล่าเฮ้ยลดเสียงอ่ะ ไม่งั้นมันจะลั่นกันไปคุณผู้ชม กลางวงซ้ายไปดิครับจังหวะนี้ยังไงล่ะครับเข้ามาดิ ยังไงมีเกาะครับแตกไปดิครับมีเกาะแล้วไงครับ นัด140กว่าคุณผู้ชมยิงคนมีเกาะนะเฮ้ยเจอไททัน เฮ้ยไม่ใช่ไททันคนนี่หว่า เฮ้ย ก็คือโดนลุมคุณผู้ชมครับแต่ว่าแรงอยู่นะคุณผู้ชม แต่ว่าผมไม่สามารถเปิดเสียงดังได้ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันทะลุออกมาคุณผู้ชม ไม่ได้สับในโทรศัพท์มานานแล้วนะเนี่ยสไนเนี่ย หนึ่ง นัดละ63 100กว่าโอเคครับคุณผู้ชมก่อแตก106หัวแตกไปดิโอ้โห300กว่าคุณผู้ชมเจาะหมวกแตกคุณผู้ชม นัดเดียวแตกคุณผู้ชมถ้ายิงหัวนี่คือแบบว่าบอกเลยว่า สุดจริงคาคุณผู้ชม คาอัตราเอ้ยคาเจาะเกาะ2นี่บอกเลยว่าสุดจริงครับคุณผู้ชม เอายิงไม่ออกกระสุนหมด จบเลยคุณผู้ชมครับกระสุนหมดอย่างนี้อย่าเพิ่งทำเชิญ อย่าเพิ่งทำเชิญกระสุนฉันหมด จะเอ๋ อะไรนาย อย่านะ กระสุนหมด ไม่เห็นใจคนกระสุนหมดเลย คือ damage ใช้ได้คุณผู้ชมครับตัวนี้นะค่อนข้างจะรุนแรงคุณผู้ชมครับการยิงนะคือแบบเจาะเกาะเพราะว่าปกติถ้าเล่นโหมดฟรีตายท่านผู้ชมจะรู้เลยว่าทุกคนจะมีเกาะ2ใช่ไหมก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมเขายิงหัวเข้า300กว่าคือหมวก2หมวก2นัดเดียวแตกแน่นอนบอกเลยว่า เนี่ยท่านผู้ชมเห็นปะ2นัดแตกท่านผู้ชม ระยะไกลคือแบบดูระยะไกล damage ไม่ตกคุณผู้ชม damage ไม่ตก damage ไม่ตก ดูดิ damage ไม่ตกคุณผู้ชมระยะไกลคือแบบ เฮ้ยดีนะเนี่ยโอ้โหอยากได้ถาวรเลยอะจริงๆโอ้ยโดนลุมดูเหมือนเขาจะหมั่นไส้แล้วครับคุณผู้ชมไปดีกว่า โอเคปล่อยเขาเล่นยิงหัวอยู่นะคุณผู้ชมขอโทษด้วยกัน เข้ามาลองปืนเฉยๆนะ อย่าโมโหผมนะคุณผู้ชมครับก็ค่อนข้างโอเคคือยิงระยะไกล damage ไม่ตกคุณผู้ชมดู176คุณผู้ชมครับคือระยะไกล damage ไม่ตกเลยนะคุณผู้ชม เห็นปะ การยิง damage ไม่ค่อยตกคุณผู้ชมครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคาแบบอันเนี้ยถ้าเทียบกับตัว damage จริงผมว่าตัวนี้น่าจะดีกว่านะส่วนหนึ่งคือ ความแรงในการเจาะเกราะคือค่อนข้างโอเคถ้ากดเป็นคนที่แบบว่าสับคาคู่อย่างเงี้ย คือแบบเกราะ2นี่คือ2นัดอยู่เลยคุณผู้ชมเกราะ3เกราะ4นี่คือแบบสัก3นัด4นัดอยู่รู้เรื่องคุณผู้ชมเพราะว่าคามีตัว scope มันอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างที่ผมจะบอกก็คือรูปทรง อันนี้ให้เลยคุณผู้ชมบอกเลยว่ารูปทรงมันสวยมากคือแบบ มันมีไฟแล้วแบบคือผมมั่นใจผมบอกค่อนข้างชอบคุณผู้ชมคือแบบชอบรูปทรงและการออกแบบในคากระบอกนี้มากคุณผู้ชมครับคือมีความสวยงามปะเข้ากับหมัดไซตามะมากเลยแบบสวยงามจริงนะ คือบอกเลยว่าสวยจริงคุณผู้ชมครับสำหรับคากระบอกนี้ก็น่าสุ่มคุณผู้ชมครับก็ลองสุ่มกันดูได้คุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่แบบว่ามีตั๋วปืนหรือว่าใช้เพชรสุ่มก็ได้คุณผู้ชมหรือถ้าเกิดใครไม่อยากใช้เพชรนะคุณผู้ชมครับก็จะมีตั๋วปืนคุณผู้ชมนี่เลย เข้ามาตรงหน้านี้คุณผู้ชมครับหน้า นี่คุณผู้ชมหน้านี้นะแล้วกดเข้าไปที่แพ็คมือใหม่คุณผู้ชมก็จะมีตั๋วปืนราคา100บาทคุณผู้ชมครับก็คือ100บาทจะได้ทั้งหมด10ตั๋วคุณผู้ชมครับเอามาลองสุ่มกันดูคุณผู้ชมครับว่า จะได้ไหมแต่โดยส่วนตัวนะคุณผู้ชมครับโดยส่วนตัวนะสำหรับผมนะ ผมมองว่าค่อนข้างจะสวยคุณผู้ชมครับคากระบอกนี้1เลยคือสวย2คือดีดีกว่าเจาะเกราะดีกว่า damage คุณผู้ชมครับเจาะเกราะ2แล้วบวกระยะ1คือทำให้ความแรงในระยะไกลอ่ะคือการยิงระยะไกลอ่ะ damage ไม่ตกคุณผู้ชมครับ damage ยังแรงเหมือนเดิมแล้วก็ได้สถานะตรงเจาะเกราะ2มาด้วยและที่สำคัญคือผมอยากได้ระเบิดลูกนี้ มันเป็นของ season แรกๆคุณผู้ชมแบบ จริงๆค่อนข้างเก่าคุณผู้ชมครับจะเรียกว่าของ rare ไหมก็ไม่ rare คุณผู้ชมแต่ว่าก็เก่าคุณผู้ชม คือเก่ามากอะระเบิดพายุหิมะเนี่ยค่อนข้างจะเก่าคุณผู้ชมผมน่าจะไม่มีนะ ถ้าจำไม่ผิดผมไม่มีคุณผู้ชมตัวนี้คือผมเล่นทันนะแต่ว่าตอนนั้นคือ ผมไม่เข้าใจกับการทำกิจกรรมในเกมนี้เท่าไหร่คุณผู้ชมเพราะเมื่อก่อนกิจกรรมมันเข้าใจยากคุณผู้ชม ผมก็เลยน่าจะไม่มีใช่ผมไม่มีคุณผู้ชมโหแบบ เสียดายอะอยากได้ไว้เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวไว้ผมก็พยายามมาส่งมาใหม่นะครับคุณผู้ชมและก็คลิปนี้คุณผู้ชมครับนอกจากนี้แล้วผมก็ยังแบบว่านี่คุณผู้ชมครับมีร้านเติมโค้ดคุณผู้ชมร้านขายโค้ดมาฝากกันด้วยคุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่ กินอิชิตันคุณผู้ชมเบื่อกินอิชิตันแล้วคุณผู้ชมครับอยากได้โค้ดมาลุ้นไอวอฮายาโตะคุณผู้ชมหรือว่าอยากลุ้นคาตานะคุณผู้ชมครับซึ่งคาตานะออกยากนิดนึงแต่ไอวอค่อนข้างจะออกง่ายคุณผู้ชมครับก็สามารถที่จะ นี่คุณผู้ชมครับ ice wall นี้คุณผู้ชมครับสวยงามมากคุณผู้ชมก็สามารถที่จะซื้อกันได้คุณผู้ชมที่ร้านนี้เลยดีมเวอร์คุณผู้ชมครับเพจดีมเวอร์นะคุณผู้ชมจำหน่ายนะครับเป็นด้านของโค้ดเอสโคราคุณผู้ชมครับลุ้นเอา ice wall ไฮยาโตะคุณผู้ชมแล้วก็ดาบคาตานะแบ็คคาตานะคุณผู้ชมครับในตำนานคุณผู้ชมครับก็คือ ice wall กำแพงไฮยาโตะผู้พิทักษ์นะครับคุณผู้ชมยังสวยบอกเลยยังไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นนะคุณผู้ชมครับผมนี่เอาไปตั้งแบบ คือแบบสวยคุณผู้ชมครับเห็นปะ สวยงามมากคุณผู้ชมครับผมไปตั้งแบบว่าโอ้โหอย่างมันนะคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใครอยากได้คุณผู้ชมพี่เวททำอะไร พี่อย่าเพิ่งผมอัดคลิปอยู่พี่ ก็คือถ้าเกิดใครอยากได้อย่างนี้นะคุณผู้ชมก็สามารถไปซื้อได้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเพจนี้คุณผู้ชมไว้ตรงที่ คอมเมนต์แล้วกันนะเดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ตรงคอมเมนต์คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปติดต่อไปอุดหนุนกันได้คุณผู้ชมครับถ้าบอกมาจากช่อง pjtpe เขาจะมีส่วนลดให้คุณผู้ชมแล้วก็จะมีการแถมเพื่อกันว่ารหัสเติมไม่ได้คุณผู้ชมร้านนี้น่ารักมากคุณผู้ชมครับแอดมินค่อนข้างที่จะบริการดีก็ฝากมาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมชม ก็จะเปรียบเทียบคาคุณผู้ชมมาเท่าที่ผมบอกนะคือถ้าเปรียบเทียบกันนะ อย่างที่ผมแบบ พูดแบบตรงๆคุณผู้ชมครับตามที่แบบว่าสไตล์ที่ผมเล่นแล้วปกติผมเป็นมือ snipe และผมก็เล่น snipe ค่อนข้างจะบ่อยคุณผู้ชมครับก็ ถ้าตัว damage กับตัวเนี้ยผมว่าตัวเนี้ยดีกว่า1เลยสวยกว่า2คือ ความแรงผมให้ตัวเนี้ยแรงกว่านะเพราะว่าคือถ้าเกิดใครที่เล่นแบบว่าเล่นคาสองกระบอกจริงเชื่อเหอะยังไงก็ได้บวกยันท้ายเกมชมคือจริงๆถ้าผมจับ snipe ผมก็บวกยันท้ายเกมแล้วบางทีมีบวกใกล้บวกไกลนี่คือแบบ สับกันมันมือมากชมครับบอกเลยว่า แนะนำตัวกระบอกนี้นะครับก็อย่าลืมไปลองสุ่มกันนะ ค่อนข้างโอเคตัวผมเองก็อยากได้ชมครับจัดไป ก็ว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมไปคุยกับสายแจกก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมก็เอาไว้เจอกันใหม่แล้วก็อย่าลืมครับผม stream ในเพจนะครับคุณผู้ชมครับสามารถไปติดตามดู stream ได้ที่เพจคุณผู้ชมลบบวกเป็นเรื่องปกติคุณผู้ชมครับบวกด้วยลบด้วยให้คนดูแบกบ้างแบกคนดูบ้างคุณผู้ชมครับก็สามารถติดตามที่เพจ pjtpe ได้คุณผู้ชมครับก็อย่าลืมไปติดตามเพจพี่ด้วยนะบ๊ายบายไปละ